สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพบกับ ทางเจอครับ
และอยู่กับผมคำว่าหนูเป็นทีวีด้วยนะครับว้าเจ้าเก่าเจ้าเก่าเอ้ยชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเริ่มเฮ้ยเอาเริ่มเริ่มดีกว่าไม่เสียเวลา ไปเฮาเฮ้ยหมูเฮา อยากรู้ไหมครับว่าผมคุยกันได้ไหนเอ้ยไปใช่ทางนั้นทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางเราเล่นผ่านแล้ว ทางนี้ดี เจ้าของก็เปิดงานนะครับ พูดหรือมั่งสิครับเจ้าของรายการอ่ะ
ออก นี่กำลังจะเริ่มเกมนะครับ
เออ
คุณ
เออ
มาเล่นคลิป
ดูนะครับ
มาเล่นทีวีครับ
ดูดูหน้าเดี๋ยวจะบอกดูข้อความนะครับ ดูข้อความในนี้ครับผม อยากดูข้อความใน stream ได้เลย อยาก เดี๋ยวผมก็บอกว่ากูจะไปเล่นบ้านมึงก็ไปนะครับ ไปเรียบร้อยครับ ผมไม่คอม เสียดายเสียดายนี่มากครับ เสียดายกับเพื่อนนี่มากเลย อัลรอไป ชักว่าวเราก็ได้นะครับแล้วแต่ใคร ขออภัยไม่พูดลามก
โอ้
เมื่อกี้พูดลามก
ขอโทษนะครับ
ครับ
เดี๋ยวทีเดียว
ครับ โอเค อย่างทีนี้ก็จะมีตัวเหี้ย มาจับไป ใช่ไหม เรามีหน้าที่ตามเป็นว้าวพอแล้วแล้วก็ สวัสดีครับผมคือผู้ช่วยของของ Dragon Gamer ครับเฮ้ยแม่งตัวช่วยมึงมาจากไหนวะ ถามพ่อมึงดูสิครับ เฮ้ยออกไปออกไปก่อนดิ
ไปไปไป
ออกไปก่อนดิไอตัวช่วย เออ ผู้ช่วยไม่กวนตีนเหรอ ทีหลังมึงไปดัดเสียงผู้ช่วยใหม่อะ ไม่ทำไมกูได้เล่นตัวดาบวะ มามาเปลี่ยนตัวนี้ ไปเล่นตัวปืน ไม่อ่อนมาก ถ้าเราจะเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เออเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้แล้วที่ทำ
พวกคนตาพ่ออยู่ไหน
เป็นป่าพ่อสิ ทหารเอ้ยรถไฟทหารนะ
ว่าอะไรนะ
รถไฟครับ
ไม่ใช่
มันคือรถไฟเว้ยไอ้ควายมึงไม่รู้จักเหรอมึงเคยดูในหนังไหม ที่หลังหนังมันมีอย่างดูบ้างอ๋อไอ้เหี้ยไปหาพ่อมึงเหรอ โอ้ เนี่ยกูมาถึงมึงก็อันนี้กูเลยเนาะ
อูเอ็ม
เออขี่ไปเก็บที่ยิงเงิน ไม่ให้มึงหนี ตัดมาดู ตัด
เอ
ตัดเดี๋ยวพึ่ง ไอ้ตัดเดี๋ยวพึ่ง
โอ้ เอ็มยู
ไปเล่นดูดีอะ ไล่ฟันวีนั่นแหละกูไม่ทำมึง กูยิงคนอื่นคนอื่นทำมึงอ่ะ
ไม่ใช่เลย
โอ้โอ้โอ้ไม่อันตรายครับ
นะ มันจะไปผมว่าอีกแหละ โอ้ อ่ะ
มึงรีบไปเร็วนะ
เลิกล้อเล่นแค่นี้เอง เลิก
ว่าเรารีบไปเร็วจะดีกว่าเฮ้ย
เลย
ไม่มีเวลามาเล่นกับไอ้พวกนี้นั่นเนี่ย เออ เออยิงเลยโอเค เออเดี๋ยว แต่มึง กูไม่ทำมึงแล้วกันนะ
กดเอ๊ะด้านซ้ายนี่แหละ
กดเอ๊ะเดี๋ยวกูกดเอฟหนึ่งให้เอา โอเค มามาทำ
เออ
มาโงมาทำ มาที่ทำเร็ว
เออ
ๆมันก็ตกบ่อยจังวะ แม่งเจ้าของรายการนี้ไม่น่าโง่จริง
เอาผมก็เหมือนว่าคิดว่าสู้สู้คิดว่าสู้ไปคิดว่าเวลา
สีม่วงพ่อสิ
สู้ไปสู้สู้
มานี่ โอ้ยไอ้นี่นี่มึงจะ เดินมาเดินมาดีๆดิโอ้ยเนาะไปเก็บเงินกูอีมึงอะไรอ่ะ ขออภัยด้วยครับแม่ง การคออบนี่มันต้องด่ากันด้วยครับเพราะว่ามันทำพลาด อะไรประมาณนี้ครับ คนอื่นเขาจะเก็บเงินไอ้นี่มัน อะไรอ่ะ แต่ว่าไม่ให้เราไปเก็บเงินอะไรอย่างนี้นะครับไอ้นี่เป็นแคปเตอร์โกงว่าเอ้ยมาเร็ว มานี่ก่อน ตามมาตามมาก่อนตามมาก่อนจะเก็บเงิน เขาจะไม่อยากเก็บเงินอ่ะ
จะดีทำไมล่ะ ดีแล้วจะได้อะไรจะได้
เอา
มันจะไม่พูด
เอ้ยแม่งเอ้ยจะฆ่ามึงจะฆ่ามึงจะฆ่ามึง
ได้เลยเหรอ
โอ้บังอาจนะมึงเนี่ย เอาดิโอ้ยทำให้กูเด้งอีกอะ ฟ้องตาย เดี๋ยวขึ้นแบบ มีกดเลขสองจะได้นี่แหละเอาไม่ต้องละกูกูทำเอง มึงอย่าเล่นพลาดมาก
มาเลยไปก็ได้ก็ดี โอ้ยช่วยไม่ได้อยู่นั่นแหละ
โอ้ยมึงกดเลขสองดิเดี๋ยวมึงก็ไปต่อไม่ได้โอ้ยเนาะทำไมมึงโง่จังวะ
ไม่ด่าเลย
ด่ามันไง ด่าแล้วก็ไง เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยเออ เออคุณคุณคุณได้เงินได้เงินมานี่ก่อนได้เงินแล้วกูได้เงินแล้วไอ้ควาย อันนี้ต้องละ มึงคนเพราะเพราะมึงคนเดียวเลยทำให้กูไม่ได้เงิน
เงิน
เดี๋ยวเงินเก็บด้วย
ไป
ผมเก็บเงินไอ้สัตว์
จะต้อง
แต่พ่อกู
ต้องของ
คุยแบบนี้
ต้องของแล้วก็ไม่เงิน
เหี้ย ก็มึงให้ไม่ให้กูเก็บเงินเองไอ้ควาย
แล้ว
เงินมึงกูไปเก็บไปก่อนนะกูสงสารมึงเท่านั้น แล้วกูเก็บไว้อ่ะ
ไม่รู้นะครับ
กูเยอะกว่ามึงอีก ของมึงแค่หนึ่งพันกูเจ็ดพัน หนึ่งร้อยห้าสิบไอ้ควาย ไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เลือกไป
เฮ้ กูบอกให้มึงมาเล่นเอ่อ เกมสลับคอมกับกูก็ไม่มาเล่นไอ้ควาย ให้กูเล่นคนเดียวตลอดเอ้าไอ้สัตว์ไอ้รวยเย็ดพ่อมึงเลย ก็เย็ดแม่งเลย
แต่ก็ได้ช่วยหนูหน่อยที่เกิด
กู กูช่วยเว้ย ที่มึงทำที่มึงทำให้กูเสียเงินนะ ควายไม่รู้ตัวเนี่ยมึงทำอะไรลงไป
ไม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูที่ช่วยเรียนละครกับมัน
เดี๋ยวขอเวลาดรอปเอามึงแป๊บนึงก่อนได้ไหม
หาอะไรก่อน ไปหาหมอหมอไม่อยู่ ไปหาหมอก่อน
เดี๋ยวขอเวลา drop out มึงก่อนได้ไหมมึงค่อยมาใหม่
อย่า ที่ อยากเป็นสุดยอดสุดเดียว
เอามาแล้วโอเค เอามาทำ เฮ้ยเงินเงินเก็บเงินดิครับ
เอาไปฆ่า
กูให้มึงเก็บกูให้มึงเก็บเลย เงินนี้เพื่อมึงคนเดียวนะครับ เดี๋ยวไอ้กูไว้นี่ก่อนดิสัส
ไม่ได้เลย
มึงทำให้กูเป็นไหมไฟ นี่ยังดื้อเลย
เออไม่ลองเลย
โอ้ยมานี่ เดี๋ยวคอยดอกเอามึงก่อนดิ มึงเล่นโง่นิดนึงกันในด่านนี้ ตอนนี้ต้องดอกเอามึงบ่อยเนี่ยเข้าใจไหม แล้วคุยกันกันต่อ เรากลับมาไอ้สัส ไอ้เหี้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ตลอดวะ
กูขอเช็คด้วยกัน เฮ้ เบน เบนคุณคุณครับเออ
คุณพ่อมึงไม่ต้องเรียกเป็นคุณก็ได้มั้ง
เออ
เออ
ดู เออ เริ่มก่อน
ผู้ช่วยมึงไม่กดตีนะมึง ผู้ช่วยมึงอย่าเสียงกดตีมากเดี๋ยวก็
ขอว่าแค่นี้ก่อนนะ ขอภาพวิดีโอก่อนนะครับ
เอาครับก็กลับมาต่อแล้วครับผมนี้ก็หาทางขึ้นได้แล้วโอเค
เอาละเตรียมตัวดื้อ
เป็นเจ้าของรายการนี้ มึงจะพูดอะไรก็ได้นะ โอเคเราก็โดดลงไปครับอย่าเพิ่งโดดครับเราเก็บไว้ก่อน เฮ้ยมาเก็บไว้ก่อนดิ แล้วกูให้มึงไงส่วนเนี้ย
ที่
โง่ตายละ เก็บเงินดิไม่เก็บกูเก็บอ่ะ
เก็บหนวด หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดห้า บาทหนึ่งสี่เจ็ดห้า ดีว่า
เงียบฟังสักเฝ้าอยู่นั่นแหละมามาทางนี้ก่อนเร็ว
บอยไปนู่น
มาทางนี้
ที่ลงมาเลย โอ้แต่ปืนด้วยที่ เรียนไปเล่นไปเล่นเลย นะครับ
กูลงวันนี้ก่อนมันยังไง วันนี้เหรอเดี๋ยวกูจะให้เงินมึง
อี
เอาเงินมึงสิ ควาย แบบได้เงินเยอะกว่ามึง ไอ้เหี้ยมันจะเอาเงินกูไอ้เหี้ยมึงรีบนั่นแหละ สร้างดีไอ้เหี้ยมึงก็สร้างดิ มึงสร้างให้เป็นไง ไอ้คลิปนี้แม่งจะเป็นรีไฟไปจริงๆไหนไม่รู้แล้วผม เอาละ
เฮ้ยเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน กูไม่เราเก็บไว้ก่อนเลย กูเพิ่งหนึ่งหมื่นแล้วเนี่ย
อ่า
อย่ามาตามกู วันนี้กูจะช่วยมึงเก็บเงินแล้วลูก มาตามกูก่อน กูยังไม่ทันไปไหนมึงอย่าเพิ่งไปดิเหี้ย
อ๋อแล้วก็
โอเค โอเค ไปต่อครับ
อ๋อ
Let's go bye yeah yeah ครับ
จะฆ่าทำไมตอน
เอาโทษทีกัน พี่ขอโทษ ไอ้ บอยดักสั้น
ไม่
เรียหลงไปนั่นมัน หลงนั่นมันเฉยเลยนั่น โอ้
เอ๊ะ ไป
ขอโทษ
รถเร็ว
ไอ้ก็ไอ้ก็ฟันดิ
เดี๋ยว
ไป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  โอเค
มาดิให้เขาฟันจริงดิ
เออให้ฟันนี่พี่นะ
เอ๊ะมายังเรียกเขาเลย
ก็เองนั่นกันดิเองกดเลขสอง เข้าไปใกล้เนี่ย กดเลขสองเลย กด หนึ่งสองสามเออนั่นแหละ ดีมาก เออ เล่นช้าๆกดช้า
โอ้
ๆกดอีกกดอีก ถ้าไม่กดไม่ไม่ไป ไม่ไป อ๋อทำไมรู้ ไม่เราทำสี่สิบวิ ตามไปตามไปไป เก็บเก็บ
โอ้ยไปเขาทางดู ผู้ใดอีกตั้งเยอะละไม่ต้องรอก็ได้ โอ้
ไปตอบเอามันตอบเอาตัวหนึ่ง กูพอมีเสียครับ เฮ้ยได้เช็ดตัวไม่ดี เออใช่ป่ะไปมานี่ก่อนมานี่ก่อน ไม่งั้นประตูมันเปิดเด้ เออ เองก็เดินตามขึ้นมาก็พอแล้วเนี่ย
ต้องเปิดแล้วสิ อ่า อ่าเฮ้ยไปเอาที่ก่อนอาจูอ่ะ
ไปไม่ได้เว้ย
เอา
นอกจากจะสร้างอันนั้นก่อน
ไม่อะไร
ลองดู
อันนี้เดียว
ไม่ใช่ มาตามกูก่อนนนท์ เออหุ่น ทำไมมึงหน้าโง่อย่างเงี้ย ไม่มีเลยไม่มีเวลาละ อันนี้กูตัดเองดีกว่าไหม โชคดีช่วงนั้นรักแท้แรงตรี ดีถ้าดีถ้ามีเวลาร้องเพลงอย่างเงี้ย แล้วก็มาเป็นอิตาเลียนเอ้ยมีคนมีคนช็อตมึง ไม่อยากมีคนช็อตมึงไป คือไปแก้แค้นเนี่ย โอ้ยอลังการที่ไหน
เดี๋ยว
แปลงไปอาทูสิกดเล่นไงอ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เออเออ เดี๋ยวเพิ่งกูไปเก็บไว้ก่อน เก็บเงินไม่ได้ใช่ไหม
เก็บก็เก็บสิ
ไป
อุตส่าห์ให้เก็บแล้วสิ
ไปเก็บได้ไงอะไรขวางทางเหรอ ทำไมตัดหนึ่งก้อนหนึ่งตัว ถ้าตัดหนึ่งก้อนนั่นแหละเออมาต่อแล้ว
เดี๋ยว จะไปไม่ได้
เออ
ไม่ได้ โอ้ยเป็นดีกว่า โอ้ย
เออ
เออ คนเล่นอย่างนี้ปะ ครับ
เลขสองเลย ลูกคันผิดอันละ เร็วสิ
เดี๋ยวใจเย็นๆมันเป็นดีกว่าเพราะว่า
ว่าวันนี้กูบังคับให้ อืม เอา
เราจะ
เป็นเจ้าของรายการแล้วแต่ก็ มีเหรอ เออ ไปควบคุมตอนนั้น ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง ให้เวลาเก็บเงินสิบวิให้เวลามึงเก็บเงิน
เดี๋ยวเก็บอยู่แล้ว
ไปเลย
นี่ ที่จะได้เออเออ
เก็บอีกมีอีกเนี่ยนะ ถ้าไม่เก็บหมดนะ กูเตือนแค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายไปเก็บมาแล้ว
อยู่ตรงไหนล่ะ
นี่ไงนี่ไงเห็นเนี่ยถังเนี่ย
เออ
โอ้หนึ่งโง่มาก เอามา หนึ่งสองสาม
อ๋อ
เออ อืม ขอโทษ
อ๋อ สร้างพวกของเลย
ต่อไปแล้วครับทุกท่านในคืนนี้เป็นที่ไฟเยอะ ไม่มีแรงไหมเนี่ย แรงไม่ค่อยมีเยอะอืม
เด็กสิ อืม นี่
เมื่อกี้ได้แล้วเมื่อกี้นะ ไม่เป็นอาร์ทูดี
มันก็แหละไม่ต้องเลยไม่เลยเออ
ห้ามเป็นตัวยิงปืนกูนะเว้ย
อ๋อ อ๋อไม่ได้พอแน่เลย
นี่เราเก็บเงิน มึงเลื่อนอันนี้ เเลขสองของทำไหมอ่ะ
อ๋อ
กดเลขสอง ไม่ใช่กดเลขสองใส่นั่นนะ
กดเลขสองสองสี่
โอ้ยวันนี้วันนี้เนี่ยกูจะทำให้ อืม แค่นี้ก็จบ แค่นี้ก็จบ ไม่ต้องให้ยากหรอกไป ไม่มีเวลาเราไปแล้ว ไม่เอาโทรศัพท์มาถ่าย ผมด้วย
มีอะไรแล้ว ไม่ยังแล้ว อืม
มันไปดูคนวะ มันให้เราเอาตัวเหี้ยไปดูคนวะเออตายกู
กูจะการเองกูจะใช้พลัง
ก็ให้กูเอาเป็นตัวท้องเพื่อน เออมึงกดเลขสองหาพ่อมึงเหรอ
อ๋อ
โอ้ยทำไมโง่จังวะ
ไม่รู้ ไม่รู้
มันมาแตกแล้วไม่อยากโอ้ยโดนกูด้วยเลย
รู้
เป็นไงล่ะพ่อมึงคนเดียวเลย มันโดนกูด้วยเห็นไหมเนี่ย
ว่าเห็นเราเป็นศัตรูเหรอ อืม
วันนี้ก็สึกจะกระโดดไม่ได้อีก เอ้ยกูขอเป็นไอ้นี่ก่อน โอ้ยมึง มึงช่วยคุ้มกันกูทีไอ้ควาย
คู่กันได้เลยอ่ะห้ามอยู่
กูเข้าใจมึงสร้างบันได เออ
ต่อแล้วสร้าง อืม โอ้ย
ไปได้แต่กูเว้ยมึงไม่ได้ไปไอ้สัตว์ โอเคได้แล้วนะครับ มานี่นี่นี่
เอ้ย
เดี๋ยวใช้ยังไง
กระโดดสิครับ
มันกระโดดไม่ได้เห็นไหมเนี่ย ทำอะไรเหี้ยไม่ได้ สถานีกูว่ามันอีหวังเฟลแน่นอนมานี่มานี่ตามมา เราต้องมีสักที่เหรอวะ มานี่มานี่
ตรงไหนวะ ตรงไหน
ตามกูมา เดี๋ยวใช่ไง
มีสองรอบเลย
นี่เราต้องมีช่องว่าง
พูดครับครับ
เราเข้าอยู่ก็มีเหี้ย ไม่เห็นเหี้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ขอจบรายการเท่านี้ครับแม่ง พาร์ตี้หวังแคสเซลแน่นอนครับผม